เนี่ยครับ คม แท้เหรียญนี้เก๊นะฮะ เหรียญนี้เก๊ สวัสดีครับพบกับผมกล้า รัชกฤชนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาชี้จุดตายนะครับผมของพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี 15นะครับผม เป็นหนึ่งในชุดจตุภาคีนะครับผม พิธีดีนะ หลวงปู่โตนะครับเป็นประธานปลุกเสกในพิธีนะ ร่วมกับเกจิมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยเลย วันนี้นะผมจะมาชี้แค่จุดเดียวนะครับผม ของพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนเนื้อชินตะกั่ว นะครับ ดูจุดเดียว รู้เลย จบจุดเดียวจบนะฮะสำหรับผมนะฮะคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมจุดเดียวนี่คือจบเลย นะครับ นั่นก็คือตัวโค้ดครับ ดูที่ตัวโค้ดปุ๊บ รู้เลยเหรียญไหนเก๊เหรียญไหนแท้จบเลยดูง่ายๆ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ผมขอบอกก่อนนะฮะ หนึ่งใน5องค์เนี้ยมีเหรียญที่เก๊นะ มีหนึ่งองค์ที่เก๊นะฮะ อ่ะผมไปส่องเล่นๆก่อนดีกว่า ดูความสวยงามอะ ความสวยงาม จุดเดียวที่ผมดูนะฮะนั่นคือโค้ดครับ นี่ฮะความโค้ด ดูความคมของโค้ดเท่านั้นนะ ถ้าเราดูความคมปุ๊บ โค้ดไหนคมปุ๊บ เอาองค์นั้นได้เลยถ้าเราไปตามตลาดพระตามแผงพระนะเราเอาองค์นั้นได้เลย เนี่ยครับคม แท้ แท้นะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะคมเห็นไหมฮะเป็นเส้นตึงๆคมๆเลยฮะเป็นแท่งๆ ดูแท้เลยฮะ ดูเรื่องนี้มัน ฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตึงๆเห็นไหมตรงๆเป็นแท่งๆแท้เลยฮะ เห็นไหมเหรียญนี้ไม่ เป็นแท่งไม่ตึงๆไม่คมนะฮะ เหรียญนี้เก๊นะฮะ เหรียญนี้เก๊วางได้เลยนะถ้าเป็นแบบไม่คมอ้วนๆแบบนี้นะโค้ดไม่คมอย่างนี้นะอ้วนๆอย่างนี้นะเส้นอ้วนๆอย่างนี้นะ วางทิ้งวางได้เลยฮะ หยิบวางได้เลย ไม่ต้องเลือกเลยนะฮะ ไม่ต้องเลือกได้เลย เราดูอีกองค์นึงฮะ เห็นไหมฮะเป็นแท่งคมๆเลยเห็นไหมฮะ อันนี้แท้ฮะ มีหนึ่งเหรียญนะครับผมที่เก๊ นี่นะฮะ แล้วผมมาเปรียบเทียบไปดูดีกว่า มาดูนะฮะ อันนี้ฮะเส้นมันจะอ้วนๆนะฮะ แต่พอดูนี่ฮะ เห็นไหมฮะตึงเลยฮะเป็นเส้นแท่งๆคมๆเลยนะเห็นไหมฮะ คือถ้าเป็นเส้นแบบอย่างนี้นะฮะ วางได้เลยนะฮะ ไปตามแผงพระไปตามตลาดพระนี่ วางได้เลยนะฮะ เกครับ แต่ถ้าอย่างนี้แท้ฮะ เป็นเส้นตึงๆเนี่ยแท้อะไรผมจะมาวาง ให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกัน วัดที่ความคมอย่างเดียวครับความคมของโค้ดเท่านั้นเลยฮะ เห็นไหมฮะ คม คมเห็นไหมฮะ คมครับ นี่มีคมครับอ้วน เห็นไหมฮะ คมครับ ดูเก๊ได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะง่ายมากครับแค่จุดเดียวเท่านั้นนะฮะ ทุกคนก็ดูเป็นครับใครๆก็ดูได้ครับผมบอกเลย ไม่ต้องเก่งเรื่องพระเรื่องอะไรนะฮะไม่ต้องเป็นเซียนเป็นอะไรนะฮะก็แค่ผมก็แค่นักสะสมนะฮะ ดูรู้เลยครับ ง่ายๆครับ จุดเดียวจบครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ